ตอนที่ดวงตะวันจะลาฟ้ากลายเป็นยามค่ำคืน ความเศร้าทุกข์ที่ต้องกำกลืนของในวันนี้จงทิ้งไป ต่อจากนี้นะบางทีอาจพบเรื่องดีพรุ่งนี้นั่นไง
ช่วงนี้พีคฟ่างมาแรงจริงไหม เฮ้ย ต้องเป็นเกตฟ่างหรือเปล่า คือท่อนร้องหนูร้องกับพี่ฟ่างนะ คือหนูแบบนี้ข้างหลังพี่ฟ่างเลยนะ ต้องเป็นเกตฟ่างแล้วคือพีคฟ่างไม่มีนะ วันนี้ร้องกะกะกะทั้งวัน จริงเหรอ ทุกคนฟังออกไหมว่ามันมีภาษาเกาหลีฟังออกไหม เพราะว่าตอนหนูฟัง demo ครั้งแรกก็ฟังไม่ออกหรอก แต่ว่าอยากรู้ว่าทุกคนฟังออกไหมว่ามีภาษาเกาหลีอ่ะ มีเกาหลีสองท่อน มีท่อนที่น้องแบบน้องนีนพาว แล้วก็แนวไปแบบนั่งที่พื้นนั้นก็เป็นเกาหลี แล้วก็มีที่หนูร้องกับแนวสองคนแบบ Sugar ไม่คิดนะ นะนะเขาต้องแบบ ตอนแรกเป็นภาษาแบบภาษาอังกฤษเป็นแบบภาษาอังกฤษที่เป็นคาราโอเกะแล้วก็แบบอ่านไม่ออกอะไรอย่างงี้ แต่ว่าโชคดีที่แบบเพลงเรามีพี่ยาหยี เพราะว่าพี่ยาหยีเรียนเกาหลีมา ก็เลยพี่แบบเขียนเป็นแบบภาษาไทยให้ แปลเป็นไทยว่าอะไร เออ ไปถามพี่ <laughs> หนูอ่านอะ Sugar มันคิดแต่ยอน Sugar มันคิดแต่ยอนอ้าว เป็นไงล่ะ ทุกคนลองไปถามแนวได้ เพราะว่าแนวได้ร้องเกาหลีสองท่อนเลย แบบทั้งเพลงมีสองท่อนแนวเอาหมดเลย ชุดแรกอยู่ต้องใส่จับมือปะคือไม่ทันแล้วเขาไปรับแล้ว มันจะมีให้ยืมชุด official ใช่ไหมแต่ว่ามันปิดแล้วลงไม่ทันแล้ว ชุดเซนเตอร์ก็แอบเซ็กซี่นะ แอบเหรอ <laughs> คือตอนแรกอะหนูอะคิดอยู่ว่าหนูจะใส่เนคไทดีไหม เพราะว่าใส่แล้วมันเหมือนแบบ ตำรวจอะ ตอนเนี่ย ก็เลยแบบ ใส่ดีไหมนะ แต่ว่าถ้าไม่ใส่ก็แอบโล่ง แต่ว่าถ้าใส่ก็เหมือน เป็นสายลับอะแต่ว่าก็ตอนแรกแบบแค่ถุงน่องที่ไม่เหมือนเพื่อนก็โอเคเลยทุกคนว่าใส่เนคไทหรือไม่ใส่ดีกว่าแต่มันใส่ไปแล้วอะชุดนี้หนูได้มีส่วนร่วมในการออกแบบเขาเรียกว่าอะไร match ด้วย แล้วก็พี่ฟางก็ช่วยด้วย เมื่อวานตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นนะ ปกติหนูเป็นคนแบบว่า ไม่ตื่นเวทีขนาดนั้นใช่ไหม แต่แบบปกติเต้นอยู่ข้างหลังไงคือ เราก็ยังมีหลังเพื่อนให้แบบอุ่นใจ ว่าเรายังมีเพื่อนอยู่นะ ถ้าเราเต้นผิดเราก็ยังมีเพื่อนให้เราอยู่นะอะไรอย่างงี้แบบก็ยังมีหลังเพื่อนให้แบบ เต้นผิดไม่มีใครเห็นหรอกอย่างงี้ แต่แบบอันนี้พออยู่ตรงกลางแล้วอยู่ข้างหน้านี่แบบสมองดิ้นรนทำงานอะแบบสมองต้องแบบดิ้นรนว่าทำไงดีถ้าต่อไปอะไรดีอะไรอย่างงี้ นิดหนึ่งสมองดิ้นรนแต่ว่าดีที่แบบเพื่อนข้างๆเป็นแบบพีคกับฟาง เพราะว่าแบบ เพราะว่าอะไรไม่รู้แต่ว่าสบายใจพอหันไปเป็นสองคนนี้ก็สบายใจภูมิใจไหมได้เป็น center เพลงสุดๆเลยเพราะว่าจากที่ดู Green Flash กับไซเคียวของน้องมินก็รู้สึกว่าเพลงนี้อาจจะเข้ากับหนูที่สุดแล้ว แล้วตอนซ้อมสนุกมากทุกคนแบบเพราะว่ามีพีกับฟางใช่ไหมแล้วก็มีพี่เอิร์ธด้วยสนุกมากอยากถ่ายคลิปอยากแบบแอบติดกล้องตอนซ้อมเต้นให้ทุกคนดูแบบสนุกมากแต่จริงๆหนูอยากเต้นเพลงน้องมีนอยากเต้น Twintail อยากเต้นอ่ะแบบ มันเต้นยังไงไม่รู้แต่ว่าอยากเต้นมันแบบมันมีท่าเซ็กซี่ด้วยอ่ะมันแบบมีท่าแบบเนี้ยเดี๋ยวรอดูเลยหนูจะขอพี่ฟางเต้นแต่เต้นไหนๆไม่รู้ยิ้มให้พีคตอนเริ่มสาวไว้ ยิ้มเพราะว่าตื่นเต้นค่ะ <laughs> ตื่นเต้นอะแบบหนูรู้สึกว่าเวทีมันใกล้แฟนคลับด้วยอะแบบปกติเวลาเราไปโรดโชว์มันก็จะไกลใช่ไหมหรือว่าคอนเสิร์ตก็จะนั่งเก้าอี้ไกลๆ theater ก็นั่งเก้าอี้ไกลๆแต่นี้แบบนี่คือเวทีอันนี้คือคนอะคนแบบ เอาแขนมาวางบนเวทีแบบนี้ได้เลยอะแบบ ใกล้ชิดมากก็เลยยิ่งตื่นเต้นแล้วก็มีคนล้อมแบบเป็นแบบ ทุกทิศทางอะใกล้ผู้บริหารใกล้ผู้บริหารด้วย <laughs> ที่เห็นว่าหนูเต้นตาไปแบบฝั่งขวาตลอดเพราะว่าฝั่งซ้ายเป็นผู้บริหารนั่งอยู่ก็เลยเต้นแบบ <laughs> เต้นกันต้องระวังศอกเพื่อนจริงเพราะว่าถ้าเป็นแบบ แต่ว่าจริงๆหนูอยากลองเต้นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นแบบท่าใหม่ที่มันแบบท่อนฮุกไม่ได้เต้นกากาแบบเนี้ยที่มันเป็นแบบ <laughs> แบบนี้ด้วยอ่ะแต่ว่าต้องรอในโอกาสพิเศษอีกทีนะคะถ้า มีโอกาสพิเศษไหนก็เดี๋ยวจะลองขอมาให้เพราะหนูก็อยากเต้นแต่แบบท่ามันแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบเจนนี้มากกว่าสัญญาแล้วนะอุ๊ยแล้วฉันจะขอได้ไหมอะต้องไปขอผ่านพี่ฟางก่อนให้พี่ฟางเป็นคนขอต่อแล้วกันนะชอบท่าไหนในเพลงบ้างชอบท่าที่ฉันไม่ได้เต้นฉันชอบท่าที่มันแบบเป็นท่าฟรีสไตล์อะที่เป็นแบบมี5คนมั้งตรงกลางแล้วก็เป็นแบบที่พีคมันแอนอะแล้วก็มีปามี่อะแบบที่มันแบบ แบบนี้อะฟรีสไตล์แล้วก็ท่าตอนจบหนูชอบมากที่มันเป็นแบบตึ๊ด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  เป็นแบบ หมุนตีว่ะชอบอยากเต้นอีกเวอร์นึงมากเลยอ่ะอยากเห็นว่ามันจะเป็นยังไงอะเกตเฟรมตอนไหน <laughs> ไม่มี ช่วงนี้ทุกคนหนูแบบคิดถึงเฟรมมากหมายถึงว่าปกติอะเจอกันบ่อยกว่านี้ใช่ไหมแต่แบบพอน้องเฟรมไปอยู่คอลิฟอะไรเงี้ยแบบไม่ค่อยได้เจอเลยแล้วพอยิ่งไม่ค่อยมี theater ถึงแม้ตอนนี้จะกลับมามี theater แล้วแต่ว่าไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันแล้วก็ซ้อมไม่เจอกันเลยเพราะเฟรมก็อยู่ BT หนู N5 คือซ้อมไม่เจอกันเลยถ้าไม่ได้แบบเป็นงานแบบใหญ่ๆแบบนี้หรือว่าแบบโรดโชว์แล้วบังเอิญได้แบบไปด้วยกันก็คือไม่เจอเลยอ่ะช่วงนี้เจอใครบ่อยสุดก็ แก๊งหนูแก๊งบริษัท เจอบ่อยสุดอยู่แล้วเพราะว่าหนูนอนกับพี่ฟ้างอยู่หออยู่ห้องกับพี่ฟ้างเห็นไหม ต้อง ship เกรซฟางแล้วนี่อ่ะโอ้โหแล้วก็จะพี่เอิร์ธก็จะมานอนห้องบ้างบางวัน ก็เลยจะเจอพี่เอิร์ธบ่อย แล้วก็พีคเวลามาซ้อมก็มาอยู่ห้องด้วย ห้องหนูแบบเป็นล็อบบี้นอนได้4คนด้วยกัน เพิ่งสังเกตว่าแบบพวกหนู3คนแบบสีผมคนละสีเลยอะแบบพี่ฟางก็ผมสีทอง พี่ผมสีแดงแล้วหนูผมสีดำอะแล้วในรูปถ่ายด้วยกัน3คนแบบเป็นแบบ rainbow อะท่อนเกาหลีร้องยากไหมถ้าตอนแรกยากเพราะว่าอ่านไม่ออก อ่านคาราโอเกะที่เป็นภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกแบบตอนแรกนึกว่าเขาพิมพ์ผิดมาเป็นแบบที่เวลาเรากดคีย์บอร์ดรัวๆเป็นภาษาอังกฤษอะเหมือนอันนั้นเลยหนูแบบฮะอันนี้พิมพ์ผิดหรือว่าอะไรหรือคีย์บอร์ดค้างปริ้นออกมา แต่แบบพอแบบพี่สอนว่าแบบอ่านยังไงเป็นภาษาไทยก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเชื่อแกไม่คิดแต่ ต้องแบบตาริออนตาริออนต้องมีรอเรือแต่ห้ามออกเสียงรอเรือ ตาริออนเรื่องแบบนี้พี่สอนมานะคะร้องผิดก็ไม่มีคนรู้วิตอนอัดเสียงหนูเขาให้พี่สอน ออกเสียงภาษาเกาหลีนะแบบ ต้องแบบ คีตารอน ชิคมันคีตารอนแบบนี้แล้วเนาะต้องมี train ภาษาเกาหลีนะชวนน้องพันธุ์หุยทุกคนหนูเห็น fancam น้องพันธุ์แล้วแบบแซ่บมากแซ่บสุดๆแบบเป็นแบบ ร้องยังไงนั่นแหละแต่ว่าเต้นแบบสวยมากฉันชอบชุดที่ Love Me มากชอบแบบที่กางเกงมีแบบกางเกงมี detail เป็นแบบที่มันฮิตเดี๋ยวนี้เขาฮิตใส่แบบเขาเรียกว่าอะไรกางเกงที่มีขอบเป็นแบบเชือก
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.